ครับเพื่อนๆครับหลังจากที่เราวัดสายแล้วเรารู้ว่าสายไม่ขาดเทคนิคการต่อไปเรามาวัดสวิตช์วัดยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับผม การวัดสวิตช์ไฟเนาะ นี่ครับ สมมุติว่า นี่อันนี้เป็นหนึ่ง สอง สามเนาะเราจะกดเบอร์หนึ่งปุ๊บนี่ไอตัวสัมผัสมันก็จะเด้งมาติดกับกับตรงนี้ เราก็จะวัดสองขั้วนี้ ถ้าเกิดว่า มันไม่ถึงกันมันจะไม่มีเสียงดังนะครับพอเรากดมางี้ปั๊บมันจะต่อกันละ แล้วก็เอา เออ เอา แป๊บหนึ่งครับ นี่นะเอามิเตอร์เราวัดสองข้างนี้เลย มันเหมือนจะเงียบ นี่ เดี๋ยว test ดูก่อนโอเคดัง มันต้องดังนะ นี่มันเงียบแสดงว่า ตรงนี้ไม่ถึงกันนะครับเดี๋ยวเบอร์สองครับผม เบอร์สอง กดจึก กดจึกนี่วัดวัดขานี่นะขา เอ่อขาไหนวะ ขานี้ ขานี้เห็นวัดขาไฟเข้านี่ สายใหญ่นี่นะ กับตูดเบอร์สอง ไม่ดังนะครับเอาเบอร์สาม วัดขาใหญ่กับกับตูดเบอร์สามคือสีแดง ไม่ดังนะครับมันต้องดังนะครับแต่มันไม่ดังสักอันเลยครับผม โอเค สรุป ผมให้เลยเนี่ย สวิตช์ไม่ดี โอเคเดี๋ยวเรามีเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะ จะบอกเพื่อนๆให้ เทคนิคนี้ จะได้มา นี่ครับเทคนิคนี้ <laughs> เราเอากระดาษทรายมารีดๆอย่างนี้นะ แล้วก็ฉีกมานิดนึง ฉีกมาหน่อยเดียวพอนะ พับนะครับนี่พับแบบนี้ พับไงก็ได้มันเป็นนี่อ่ะหนาๆหน่อย แล้วก็นี่ เอามาวางไว้ตรงนี้ปุ๊บเรากดเลยครับแล้วก็ลูดเลย จูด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  นะ นี่ กดเบอร์สอง ลูด เดี๋ยวนะ นะ อืมกดแล้วก็ลูดเลย มันต้องถึงกันนะครับเบอร์หนึ่งครับ กดแล้วก็ลูดครับผม เพียง มันทนกระดาษทรายเราไม่ได้หรอกครับแค่นี้ เซตนะครับกดเบอร์หนึ่งก่อนเลยปุ๊บ ขั้วนี้กับขั้วนี้ มันต้องดังนะครับถ้าไม่ดังก็แสดงว่าเราลูดไม่ไม่ถึงกัน ต้องดังนะ นั่นดังแล้วครับวันนี้นี่ เบอร์สอง ขั้วนี้กับตูดเบอร์สอง เบอร์เบอร์สองไม่ดังเอาเบอร์สาม เบอร์สองยังไม่ผ่านนะ เอาเบอร์สามผ่าน เดี๋ยวเบอร์สองครับเดี๋ยวเบอร์สองเบอร์สองใหม่อีกรอบ เฮ้ย เอา เบอร์สอง เอ้าเบอร์สองก็ผ่านเนี่ย โอเคผ่านทุกเบอร์อ่ะกดทิ้งไว้เลย แล้วทีนี้เราก็ไปเสียบปลั๊ก เราจะดูอุ้ย เราจะดูตรงนี้นะนี่นะจะหมุนไหม เสียบปลั๊กครับผม นั่น หมุนแล้วครับเห็นไหมนั่น โอเคเอากดเบอร์ถอดปลั๊กกดเบอร์สาม เมื่อกี้เรา test เบอร์สามแล้วเนาะ กดเบอร์สามครับ เบอร์สามไม่หมุนนะ เบอร์สามมีปัญหาอยู่เอาเบอร์หนึ่งถอดปลั๊กถอดเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งก็ไม่หมุน เบอร์หนึ่งไม่หมุนนะครับ หมุนเบอร์เดียวเบอร์สองครับเดี๋ยวทำไม เบอร์สองใหม่ดิ อ้าวเบอร์สองหมุน เอ๊ะ โอ้พระเจ้าจอร์จครับนี่เพื่อน นี่ สายก็ขาดครับผม นี่ นี่ขยับปั๊บหมุนเลย นี่นี่ผมขยับนะฮะ โอเคครับผม เวลาเราวัดสายนะเพื่อน บางทีเราเราวัดมันติดนะทีนี้มันขาดขาดมั่งไม่ขาดมั่งนะครับพอเราขยับมันหลุดเลยขาดเลย ก็สรุปคือสายขั้วขาดไปแล้วครับ นี่ครับ ก็เลยทำให้พัดลมหมุนมั่งไม่หมุนมั่งครับผมอันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่เราทำการเช็ค สวิตช์หรือเช็ค เบอร์กดพัดลมลองเช็คอย่างนี้ดู แล้วเพื่อนจะ ทำผ่านทุกเครื่องเลยครับเดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับผม